เดี๋ยวเราลองมาบวกดู กว้าง สามสิบเจ็ด บวกยาว ห้าสิบหก บวกสูง สี่สิบสาม กล่องตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เซน หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนก็คือบวก สาม ด้านเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นกล่องใบนี้ของเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย เขาจะไม่คิดตามน้ำหนักแล้ว เขาจะคิดตามปริมาตรอ่าส่วนค่าส่งตามปริมาตรคิดยังไง อันนี้ผมแอบไปถามเจ้าหน้าที่มา เพราะปกติเจ้าหน้าที่เขาจะมีโปรแกรมช่วยคิด แต่ถ้ากรณี อ่าโปรแกรมมีปัญหาเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดของเขา คือด้านกว้างด้านยาว ด้านสูงคูณกันนะครับ เสร็จแล้วหารที่ หกพัน ก็จะเป็นน้ำหนักที่ได้จากการคิดปริมาตรกล่องใบนี้กว้าง สามสิบเจ็ด คูณ ความยาว ห้าสิบหก นะครับ คูณความสูง สี่สิบสาม กล่องใบนี้มีปริมาตรจากการคำนวณอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กับอีก เก้าสิบหกนะเขาบอกให้หาร หกพัน หาร หกพัน อ่า ตอนนี้เราได้น้ำหนักจากการคิดปริมาตร สี่จุดแปดสี่